ครับผมไก่บ้านครับ อันนี้140ครับพ่ออันนี้120ครับ ครับผม
แค่ป้าแค่ป้า
ไก่บ้านพ่อไก่บ้านเขาไม่ให้ขายหรอกครับ
แค่ป้า แม่แค่ป้าไปยัง
1 2 3 4 5 6
อันนี้104พ่อ ครับผมยังพี่
เจ๊เบอร์ที่
เพราะยังเหลืออยู่ตัวนึงเนี่ย105 106
พี่เลอพี่เลอสั่งของหน่อย สั่งของหน่อย
อันนี้
ขายดี
พ่อตัวนั้นแล้ว
ก็ไปทำอะไรครับ เยอะจัง
ทิ้งขาย
ใช่ครับอันนี้ของพ่อเลย ครับของพี่
ขายดีใช่แล้วมือเนี้ย โอ้ยถุงอะลงทุนน้อย
เอาถุงแยกพี่เอาถุงแยก
เฮ้ยไปยัดใส่อยู่นั่นเนี่ย
ลูกละ5 บาทเท่านั้น
ตัวจะ300 600 700 800 900 1,000ครับ
เอาถุงนี้
โอ้แห้มให้เนี่ยพ่อค้าแห้มให้เราเนี่ย
โอ้ยนี่
แห้มให้เราเนี่ย พ่อแห้มไม่ได้แห้มเฮพ่อค้า
950พี่นี่1,000โอ้
เอาเบิ้งเอา
เอาดีๆเด้อ
ใช้หุ่นเดียวเอา เราใจขึ้นกดตัว
มันมีหูหมดแล้ว
โอ้เรียบร้อยโอ้
อันนี้ได้ยินได้บ่มีหัว
ไม่หูดิ
ไม่ต้องเอาออกก็ได้ก็ใส่ไปทางนั้นนี้
มากันจัง
เดี๋ยวมันขาด เออ
มาดัง
นี่แม่บอก
นี่เอออีก
อ๋อนี่ของค่อย
แล้ว ตัวที่ตัวนั้นเขาเมากัน
เมาสอนเมาเจ๊สักแล้ว
ขอบคุณมากพี่
สี่ตัวร้อย
ขอบคุณครับพี่
สี่ตัวร้อย
ถ้าเป็นผมขายผมแถมไปแล้วตัวนึงอะ
ตายเลยผมอะ
พ่อค้าว่าให้
เออ
ขอบคุณมากครับ
โอ้สบาย พี่เลอสั่งของหน่อยเร็ว
สั่งเบียร์เลยสั่งเบียร์เลย
ได้ยังไงเรา
น่าจะมีฉลองน้อยๆแล้ววันเนี้ยดูแล้วอะ โอ้คือมาหลายแท้ละ เมื่อกี้หมดไปเกือบ10ตัว โอ้โห แพงๆทั้งนั้น